สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมอคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแข่งกันฮะเป็นการเจอกันระหว่าง GAM กับ DRX นะก็เป็นเวียดนามเจอกับเกาหลีฮะ เวียดนามเนี่ยผมได้มีโอกาสลองไปเล่นเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ยสไตล์การเล่นของเวียดนามเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบบบ้าพลังมากๆนะจะบวกกันแบบไม่หยุดอ่ะ ชนะด้วยการฆ่าอย่างเดียวอ่ะส่วนใหญ่นะ ส่วนเกาหลีเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะจะเล่นตามแบบแผนที่วางเอาไว้ตาม draft ตามรูปเกมนะว่าเรา draft ตัวแบบนี้นะเราจะเล่นแบบ1 2 3 4 5คือไล่ไปเรื่อยๆนะเกาหลีเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะส่วนเวียดนามเนี่ยจะเล่นแบบบ้าพลังมากๆนะเดี๋ยวคลิปนี้ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะมาดูเรื่องของการ draft กันก่อนนะ draft ของ GAM นะเป็นแจ็ค graves ทาริยาแล้วก็ไคสาเลโอนานะฮะส่วนของ DRX เนี่ยของเกาหลีนะก็จะเป็นออน kindred ไซรัสทิสนาแล้วก็เร็วนะฮะ <coughs> ถ้าให้เลือกระหว่าง draft สองฝั่งนี้ผมชอบฝั่งของ GAM มากกว่านะชอบฝั่งของเวียดนามมากกว่านะดูรู้สึกว่ามัน น่าสนใจนะส่วนของ DRX เนี่ยคือจะมีแปลกๆก็เรื่องของ kindred เนี่ยแหละน่าจะหยิบมาเพราะว่าอะไรบางอย่างนะฮะหรือเพราะเจอเวียดนามด้วยหรือเปล่าจังหวะนี้มีการมา invade red กันฮะเป็นการ fight กันระหว่าง3ต่อ3นะแต่ว่าฝั่งของ DRX เนี่ยเป็นไซรัสนะไซรัสเวล1มันเก่งนะฮะแล้วจังหวะนี้ kindred ยังไม่ตายนะแจ็คพยายามที่จะไล่ทำ damage นะแต่เสียแฟดไปแล้วแล้ว up skill E มาฮะ ทำให้ โห นี่ฮะอย่างที่บอกนะว่าเวียดนามเนี่ยจะเล่นแบบค่อนข้างบ้าพลังนะคือไปเวทเขานะแล้วก็ตายกันหมดเลยนะจังหวะนี้น่าจะตายหมดนะทายาเสียแฟดไปแล้วฮะ โอ้ย เสียแฟดไปกันถึง3คนนะทั้ง2ทีมเลยแต่ว่าฝั่งของ GAM เนี่ยไม่ได้ฆ่าใครมาสักคนเลยฮะ ผมอยากเห็น replay fight เมื่อกี้มากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทำไม DRX ถึงไม่ตายกันสักคนนะน่าจะต้องเล่นดีกันมากๆอะ จังหวะนี้นะ graves เอา blue เสร็จเดินมา red ฝั่งตรงข้ามต่อเลยนะ graves เนี่ยต้องเล่นแบบประมาณนี้แหละเล่นแบบว่า aggressive นิดหน่อยนะสำหรับป่า invade แล้วก็ไล่ป่าฝั่งตรงข้ามนะ เลนล่างมีการบวกกันนะ graves เนี่ยมันเป็นตัวที่ gank ไม่เก่งเนาะแต่ว่ามันจะเก่งเรื่องของในป่านะเพราะฉะนั้นต้องใช้ความสามารถของ graves ตรงเนี้ย เพื่อทำให้ kindred เนี่ย under แล้วไม่สามารถ gank ได้อะ graves ไม่ใช่ตัวที่จะแบบ gank โหดขนาดนั้นนะมันเป็นตัวที่แบบเข้าป่าโหด เราก็เลยต้องใช้ความสามารถนี้เดี๋ยวมาดู fight นี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กดสแกนเดินเข้ามานะแล้วเปิดเผยตัวก่อนนะ kindred อยู่ในพุ่มแล้วพยายามให้แจ็คเสีย skill ไปก่อนนะเรามาสังเกตดีๆแล้วออนหม่งไปโดนแจ็คฮะ graves กดแฟลชได้ดีมากๆแล้วจังหวะนี้ออนมี Bone Plate นะทำให้รับ damage ไปเยอะมากๆไทย่ามา kindred flash หนี skill ของทาริยาเพื่อหลบ damage นะฮะ แจ็ค up skill E มาไม่สามารถที่จะเข้าไปทำ damage ใส่ kindred ต่อได้นะแล้วออนกดแฟลชในจังหวะนี้ฮะ คือเล่นดีมากๆอ่ะ คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ 3-3 แล้วจะแบบว่าไม่สามารถฆ่าใครได้สักคนอ่ะคือฝั่งของเกาหลีนี่คือแบบดีมากๆอ่ะ จังหวะแรกคือรอแจ็คใช้ skill ก่อน แล้วก็รับ damage จากเลสไปก่อนสักระยะหนึ่งนะฮะ แล้วค่อยแบบออกมาแล้วแฟดเฟิร์ดอะไรคือดีหมดฮะ โอ้ เริ่มเกมมานะ ยังไม่ถึงไหนเลย การเงินห่างกันจะ 2,000 เอาแล้วนะฮะ แต่ด้วยการเป็นเวียดนามเนี่ยแหละ ผมว่าเขาสามารถกลับมาได้อยู่แล้วอ่ะเวียดนามนี่คือแบบ fight โหด fight ดี แล้วก็บ้าพลังมากๆ ผมว่าอาจจะมีจังหวะให้กลับมานะ ถ้าสมมติว่าได้ snowball หรือว่าได้ค่าใน fight สำคัญสำคัญเนี่ย ผมว่า GAM กลับมาได้ฮะ เลนกลางมีการมายืนกันถึง3คนนะ เหมือนว่าจะช่วยทาริยาดัน wave นะ เพราะว่าถ้า wave แบบนี้เนี่ยทาริยาจะเล่นไม่ค่อยได้ฮะ เดี๋ยวจะโดน gank เอาแล้วจังหวะนี้มาถึง3คนเลยฮะ เร็วหน้ากดแฟลตมาแล้ว all in ใส่ไซลาสฮะ ได้เป็นกลับมา1ตัวนะฮะ เป็นการ roam ของเรโอน่านะ เขาลบวอร์ดมายังไงครับผมอยากเห็นมากเลย เพราะว่ามีวอร์ดมี control อยู่นะ เดี๋ยวถ้ามี replay เดี๋ยวเรามาลองดูใน minimap กันนะว่าเรโอน่าเนี่ยเดินหลบวอร์ดมาได้ยังไงฮะ การเดิน roam ของเลโอน่าครั้งเมื่อกี้นะ ก็ทำให้เลนล่างเนี่ยเสียเพจไปจะ2เพจแล้วนะฮะ ด้วยการเป็นทิศนาด้วยเนาะ มันเป็นตัวที่ถ่ายเพจเร็วอะ อู้แล้วจังหวะนี้เลโอน่ากลับบ้านฮะ แล้วเป็น wave รถถังด้วยนะ อาจจะทำให้ต้องเสียเพจอีกนะฮะ โอเคฮะ ได้มาอีก1เพจนะ แล้วตีต่อครับ เพราะว่าเป็น wave รถถังอะ พยายามเอาเพจออกเรื่อยๆนะโหดูทิศนาฮะ เขาไถ่เพจแบบรัวๆเลยอะแล้วเหมือนกับว่าจะไม่รีบกลับบ้านนะ อาจจะดัน wave นี้เสร็จแล้วค่อยกลับหรือเปล่าอะโอ้ เป็นการให้ support เดินกลับบ้านก่อนนะ แล้วให้ทิศนาเนี่ยตีเพจนะ เพราะว่าเหมือนจะรู้ว่าเลโอน่าก็กลับบ้านเช่นกันนะ อุ้ยเรายังไม่กลับบ้านนะ จังหวะนี้ เขาใช้ข้อดีของการเป็นทิศนาเนาะ เป็นตัวที่ดันเลนเร็วอะสำหรับ bot lane อะเขาเลยใช้โอกาสเนี่ยในการที่จะแบบว่ายืนเลนแบบนานๆเลยฮะ แล้วไถเพจแบบรัวๆเลยฮะ ไคซ่ากับทิศนาเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าทิศนาดันเลนเร็วกว่านะ แล้วจังหวะนี้จะมีการ fight เกิดที่ลิฟนะ แล้ว knock up ใส่ kindred มาทำ damage ใส่เยอะมากๆ แต่ว่า kindred ตัดใจกด ulti ในจังหวะนี้นะ เพราะว่ากลัวโดน burst damage อะเกฟแฟดหลบ knock up ของออนดีมากๆครับ แล้วเหมือนกับว่าจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามจะมีถึง4คนนะฮะ แต่ว่าฝั่งของ GAM มีแค่3คนนะฮะ แล้วลองตัดใจยิง ulti ไปฮะ เผื่อจะลาดได้ แต่ว่าลาดไม่ได้ฮะ เลโอน่าไม่ได้เดินมาด้วยฮะ โอ้ เป็นการตัดสินใจเดินมาของเร็วนะทำให้ได้ลิฟต์ตัวนี้ไปฮะ แล้วเลนล่างไม่ตายด้วยนะ มีการขึ้นมาเลนบนนะ น่าจะเป็นการได้ออนนะ แต่ว่าออนยังมีอันตรง ulti flash ครบทุกอย่างนะ แล้วเลยน่ากด combo เซียนไป แต่ว่าออนพยายามที่จะยืนอยู่ในป้อมแล้วถึกมากๆแล้วกดแฟดแบบดีมากๆ แล้วมีไซรัสมาตามมาต่อฮะ โอ้ คือจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเลโอน่าต้องรีบเข้าไปแล้ว เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นแล้วว่าทางฝั่งของ GAM เนี่ยขึ้นมาจะมาได้ออนนะ แล้วพยายามที่จะขึ้นมาตามอ่ะฝั่งของ DRX อ่ะ เลโอน่าเลยต้องตัดสินใจเข้าไปเลยฮะ ไม่ได้รอทาริยามาฮะ เพราะว่าถ้ารอเนี่ยจะเป็นการ fight ที่เลนบนแล้วสู้ไม่ได้ฮะก็เลยพยายามที่จะเข้าไปเลยอ่ะแล้วลองดูว่าได้หรือเปล่า แต่ว่า ออนมีครบทุกอย่างฮะก็เลยไม่ได้ฮะแจ็คตายไปด้วยนะ มาดู replay เกิดขึ้นนะ เนี่ยดูใน map มาทาริยาพยายามที่จะเดินขึ้นมาอยู่นะ แต่ว่าไม่มี ulti ฮะ และเลโอน่าเนี่ยต้องตัดสินใจเปิดไปก่อนนะ เพราะว่าไซรัสกำลังจะขึ้นมาฮะ เนี่ยแล้วมันเป็นแจ็คมันเป็นเลโอน่า damage มันแบบยังไม่ได้พลังขนาดนั้นฮะไทย่าตามมาต่อแล้วออนกดแฟดแบบดีมากๆฮะ คือมันต้องรีบเข้าไปอ่ะ ฝั่งของ GAM นะก็ต้องพยายามหาอะไรทำฮะตอนนี้ถ้าปล่อยเกมไปเรื่อยๆก็คือรอแพ้เนาะต้องพยายามมาดักจับมาดักแคมป์นะหาอะไรทำไปเรื่อยๆให้ได้แล้วเร็วหน้าจังหวะนี้อยู่ในพุ่มนะแล้วมีการ smoke screen เกิดขึ้นทิศนารีเฟกวัยรุ่นฮะ กดกระโดดแบบเร็วจัดฮะ โอ้เริ่มยากแล้วฮะจังหวะนี้แล้วมีการจะ fight Rift เกิดขึ้นนะ โอ้ ตัดเลือดใครสาวไปครึ่งหลอดนะ แล้วตัดสินใจกลับบ้านพร้อมกันนะ3คน จะไปเล่นเลนไหนต่อเดี๋ยวเราต้องมาดูกันครับว่าตอนนี้ kindred มี Rift อยู่นะอาจจะหาจังหวะในการปล่อย Rift แล้วเอาป้อมอีกสักป้อมหนึ่งผมว่าน่าจะจบแล้วแหละเกมนี้ พลิกยากมากฮะ เพราะว่าทางฝั่งของ DRX เนี่ยพยายามที่จะไม่ให้เกิด fight ใหญ่ๆเลยนะจะเป็นการดักจับจะเป็นการถ่ายป้อมไปเรื่อยๆอ่ะ จะหลีกเลี่ยงการ fight ใหญ่อ่ะเพราะว่าการ fight ใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการแบบว่า วัดดวงนะต่อให้เราของเยอะก็จริงแต่ว่าถ้ามันเป็นการ fight เมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างที่จะวัดดวงละ แล้วจังหวะนี้เป็นการ fight อย่างแน่นอนนะไซรัสกลับบ้านไปพร้อมกับ teleport มาที่เลนล่างนะจะมาปิดข้างหลังนะเร็วพยายามที่จะดอมดอมมองมองอยู่นะแล้วออน knock up ไปโดนไป2ตัวเร็วกด ulti ตามมาต่อ knock up โดนไปอีก2ตัวนะ kindred เข้ามาคุกวงในอยู่นะแล้วกด ulti หลบ damage ได้เยอะมากๆฮะ kindred ตายไปใครสาพยายามที่เข้าไปล้วงทิศนาแล้วแจ็คมาตามต่อฮะ โอ้ เหลือ3-2นะเป็นแจ็คกับทาริยาฮะแล้วแจ็คตัดใจกระโดดก่อวอร์ดไปเพื่อที่จะไปทำ damage ใส่เร็วนะแล้วน่าจะฆ่าเร็วได้หรือเปล่าไม่ได้ฮะไซรัสเข้ามาช่วยเร็วไว้ได้แล้วกดซอนยานะมีทาริยา ulti กันไว้หรือว่าจะหนีเอาจริงๆน่าจะหนีมากกว่าฮะ โอ้ มาดู fight เมื่อกี้กันนะฮะ เป็นเร็วนะที่มุมยืนคือดีมากๆอ่ะแล้วรอให้ออนเปิดก่อนนะเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ฮะ ออน knock up ไปปากโดนไป2ตัวเร็วแฟดมาแล้ว knock up ต่ออีก3ตัวนะ ออนแฟดไปชน knock up อีก2ตัวนะไซรัสตามมาจังหวะนี้ฮะ kindred รับ damage ไปเยอะมากๆนะด้วยการกด ulti ฮะ แล้วไซรัสเข้าไปล้วงตัวของไคสานะไคสากด ulti ขึ้นไปเพื่อจะไปทำ damage ใส่ kindred นะแล้วเจอทิสนาแฟดเข้ามาเอาทิสนาตามมาต่ออะ โอ้ หุย smite เร็วเกินไปฮะเมื่อกี้นี้ของ kindred เนาะ เงินห่างกันประมาณ 5,000 นะแล้วมีการเปิดลิฟต์ที่เลนกลางนะเพราะว่า graves ตายไปแล้วนะอาจจะถ่ายป้อมกลางนี้นะฮะ ทิสนาตีไปลิฟต์ชนบักเข้าให้ การลิฟต์ตัวนี้เอาไว้ได้นะไม่ให้หม่งเอาป้อมในนะ ด้วยการเป็นทาริยาเนาะแล้วออกหน้ากากมาด้วยนะมันกันป้อมค่อนข้างเก่ง ตอนนี้ก็20นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะถ้าจะมาดูโอกาสในการชนะของ GAM เนี่ย ผมว่าต้องลุ้นให้ฝั่งตรงข้ามเปิดบาลอนแบบพลาดๆอ่ะ แล้วฝั่งของ GAM แบบฆ่าได้เก็บได้ผมว่า fight ตรงๆน่าจะยากแล้วฮะ เพราะว่า item มันตามเกินไปอ่ะ แล้วมี kindred ด้วยนะ kindred นี่เป็นตัวที่จะแบบว่า ทำให้ fight มันแบบ ชนะได้อ่ะด้วยการกด ulti แบบดีๆอ่ะมันทำให้ fight พลิกยากมากๆถ้าเราเจอ kindred อ่ะ แล้วดู item ไซรัสตอนนี้ฮะ3ชิ้น Dark Seal อีก10 stack นะฮะ มาแล้วฮะมีการจะมาโซนแถวบารอนกันแล้วนะแต่ว่าต้องทำ wave กลางดีๆทำ wave กลาง wave ข้างดีๆนะแล้วเปิดบารอน อาจจะพอมีลุ้นอยู่ฮะว่าตอนนี้ใครสาของ2ชิ้นแล้วนะ ถ้าฆ่าทิสนาได้แต่ว่าไซรัสมันพลังเกินไปนะสิ เอาละโซนบารอนแล้วเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ damage ของ kindred กับทิสนานี่คือปิดบารอนเร็วอยู่แล้วนะ GAM ยังไม่ชัวร์นะที่จะเข้ามาเช็คเพราะว่าป่ามืดมากๆฮะ มีการยิง skill มาเช็คของทางไคศาแล้วรู้แล้วนะว่าฝั่งตรงข้ามเปิดบารอนแต่เห็นเลือดบารอนมันน้อยแล้วนะฮะก็เลยตัดสินใจไม่ไปดีกว่านะ เอาป้อมกลางแทนดีกว่า โอ้ อุ้ยแล้ว graves โดน CC ไปฮะ
To a place where I felt at home.
ออนเปิด ulti มากดแฟดไปโหม่งและเร็วกดแฟดมา knock up โดนไปอีก 3 ตัวถึง 4 ตัวนะ มีไซร่านะ ulti ของเทริยามากลางวงฮะแต่ว่าโดน CC ไปเยอะมากๆนะ แต่ว่าไซร่ายังมีซอนย่าอยู่นี่
At home, take me back to a day when we weren't alone.
อุ้ย
Take me back to an age when the world felt small.
โอ้
Way back before we blew it all.
อุ้ยแล้วเร็วหน้ากดแฟดมาแต่ว่าซิสน่าแบบ
Things going on, I
reflex วัย รุ่นจัดนะ
track of them all, from people dropping a bomb to people putting up walls.
แล้ว มีการไซรัสลง มา tele ลง มานะ
I
กดแฟดไปเอเวอร์ฟอนแล้วเก็บสกอร์ของทาริยากับแจ็คมาได้ฮะ
can heal all, but how much time till we fall?
โอ้
It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument
คืออย่างที่บอกนะว่าเวียดนามเนี่ยเขา fight เก่ง skill play สูงเนาะเมื่อกี้นี่ขนาดของตามยัง fight ชนะ
Can I just get some space?
DRX เนี่ยต้อง
Have the heart for this.
ใช้ fight ถึง 2 ครั้งอ่ะให้ไซรัส tele ลงมาครั้งที่2อ่ะถึงจะชนะ fight อ่ะ
Is this an argument?
fight 5-5รอบแรกคือแพ้ ต้อง tele ลงมารอบ2นะถึงจะชนะ
Be so far from
แล้วจังหวะนี้น่าจะปิดเกมเป็นที่เรียบร้อยฮะ
breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเวียดนามเจอกับเกาหลีเนาะจริงๆเวียดนามมาเก่งมากๆแต่ว่าเจอเกาหลีไปฮะเจอของจริงไปนะ
Take me back
ตั้งแต่ไฟท์แรกเลยมันเห็นถึงแบบความมีระบบของเขาความแบบใจเย็นของเขาอะ
Take me back to
โอ้ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์และคอมเมนต์ไปใต้คลิปนี้ได้เลยฮะ
Could be much worse.
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence.